สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้ก็เตยล่าเสร็จแล้วครับพี่น้อง ครับกำลังพากันเร่งมือเก็บของครับ เพื่อเดินทางต่อครับพี่น้อง วันนี้เราเดินทางไปต่อที่อำเภอราศีสไลยครับ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ระยะทางจากนี้ไปก็ประมาณเก้าสิบโลเก้าสิบกว่าๆครับ บรรยากาศ หลังจากเตยล่า ครับ กำลังเร่งมือ บรรยากาศดีครับ บ่เย็นหลายครับพี่น้อง แบ่งกันเก็บครับ
บอบอบอ
นี่ครับ หลังจากเก็บไฟเก็บจอครับ ทีมเก็บไฟเก็บจอลง ก็ให้ทีมทัดขึ้นเก็บต่อครับ ทีมทัดทีมฉากทีมประดับครับพี่น้อง พอเก็บขึ้นรถแล้ว ทีมเวทีค่อยเข้ารุมอีกเทื่อหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นระบบครับพี่น้องตอนนี้ คือระบบพร้อมทุกอย่างครับพี่น้อง พาไปเบิ่ง บรรยากาศด้านหน้าครับ บรรยากาศหน้างานครับ เก็บของครับ ส่วนรถบัสก็น่าจะ ท่าเพิ่นเคลียร์ รถออกเรียบร้อยแล้วครับ จั่งสิออกได้ เพราะว่ามีประตูเข้าประตูเดียวครับพี่น้อง มีประตูนี้ประตูเดียวครับ ร้านค้าลูกๆก็พากันย่างมากินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง ตาแซ่บครับ ข้าวเหนียวส้มตำ ยังอยู่สองร้านครับพี่น้องสามร้านร้านนี้ก็ยังครับ แต่ร้านนี้แซ่บแฮงครับ
มันมีแผนแน่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมึงเด้อ มึงคลิปมือบ้านกันยื้อว่าสันสู้มาหนาลูกนะ การันตีความแสบ
เนตเย็นแก้วหนึ่ง เนตเย็น ครับ
อืม
เขาถอดนะเขาดับเนาะ <laughs> ฮะเขาดับเนาะเขาดับเครื่องปั่นเนาะไฟนี่ก็ดับเนาะ <laughs> เนี่ยเป็นบรรยากาศทางนี้ก็ ทีมชาวบ้านเพิ่นทำความสะอาดครับพี่น้อง ครับซอยกันเก็บซอยกัน เฮ็ดดีแรงเลยพี่น้องตื่นขึ้นมานี่โอ้ยบ่มีขยะบ่มีหยังเลยครับอยู่ภายในงานครับ นะครับเพิ่นไล่พากันเก็บตั้งแต่เช้าๆครับ ทีมวัยรุ่นเลยพี่น้องเป็นคนมาเก็บขยะเนี่ยครับ เพราะตามได้เห็นนะครับ นะครับ มาเก็บพากันมาเก็บแต่เช้าครับครับ เก็บขยะทำความสะอาดครับ สังเกตเบิ่งโลดครับปกติในงานนี่โอ้ เต็มไปด้วยขยะอะครับยามเช้าๆจั่งซี้ครับ แต่มื้อนี้แปลนครับ เพราะเพิ่นพากันมาเก็บมาเคลียร์ออกทำความสะอาดแต่เช้าๆครับ อืมครับ ร้านค้าก็เริ่ม เก็บของเก็บหยังครับเหลือบ่กี่ร้านครับพี่น้อง ครับแอดมินเก็บของเดินทาง
แม่บอกเขาว่าไง ไอ้คุณหลายจ้ะ ค่ายทหารน่ะมันเก็บเราโหดโคตรเก้าร้อยแม่เห็นไหมค่าไฟแปดสิบ
รางวัลด้วยค่ะ
แล้วก็ขายแบบเอ้า
แม่ทอนอะไรสี่สิบจังเลย
อืม ข่าวกันแล้วเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ ทอนหลานอีก
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้กันครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้พี่น้องที่รับชม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเฮงๆปังๆเรื่อยๆครับพี่น้องไปนำกันครับ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม